มันน่าจะนอนสบายนะ เปียโนทอง อืมอุ้ย For your sleep soulmate เฮ้ยเจ๊มีอูฐทองด้วย
เฮ้ยห้องนอนแบบเจ้าหญิงไง ดูดิแล้วเจ้าหญิง ไปต่อ hotel show ที่เนี่ยเวลาเขาสร้างสร้างอสังหา ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะเขาจะเน้นสร้างเป็น community แล้วในเนี้ยคนจีนอยู่เยอะเท่าที่ดูอ่ะ agent จีนอยู่เยอะมากอะวันนี้ก็อยู่ที่ Little Bangkok เหมือนเดิมนะกินข้าว Okay, you have Thai basil.
This one Thai basil.
กะเพรากะเพรา
Kapraw.
ลาบเป็ดที่นี่อร่อย ลาบเป็ด
เอา Thai spicy ไหม
เอ่อ Thai spicy
Thai spicy.
นี่นะคะกะเพรากะเพราเนี่ยคือ signature นะคะพริกน้ำปลาพี่เป็นคนแบบอย่างเงี้ยแหละ ถ้าแบบไปร้านอาหารไทยในต่างประเทศพี่ถามเลยมีเชฟมีเชฟคนไทยไหมคะพริกน้ำปลาอร่อยกะเพราไก่ไข่ดาว ในราคาที่ fine dining อืมอร่อย เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะเบาะอ่ะ
มันน่าจะนอนสบายนะ
ได้ตะกุเซีย เออ สวยอลังการ
เปียโนทอง
Like rum catalog So you have
อุ้ย For your sleep soulmate เป็นเตียงไม่ต้องการต้องการ the real one ค่ะ
ชอบเก้าอี้เขาจัง
ยกกลับไทยไหมเจ๊
ที่ไทยแพงมากเฮ้ยห้องนอนแบบเจ้าหญิงไง ดูดิแล้วเจ้าหญิง
สาวน้อยร้อยล้าน
เฮ้ยนี่ก็สวยนะเรียบ
Thank you.
ๆเฮ้ยแกเจ๊ว่าได้ว่ะ
เฮ้ยเจ๊มีอูฐทองด้วย อืม Dollar.